อุ้ยเซียวป้อ บทประพันธ์ กิมย้ง น.นพรัตน์แปล บทที่ 17 วัดเซ็งเลี้ยงยี่ ตอนที่ 1 ลามะปางง้วนทั้งแตกตื่นทั้งเดือดดาล แต่มิกล้าบุกเข้าไป อ้วงโพ่เกาะพลันร้องว่า
ทะยานขึ้นหลังคาตึก แกะกระเบื้องซัดลงไป
คำสั่งพอถ่ายทอดออก ปรากฏชายฉกรรจ์4 คนทะยานปราดขึ้นบนหลังคาตึก แกะแผ่นกระเบื้องสะบัดซัดลงในห้อง อ้วงโพ่เกาะกล่าวอีกว่า
ขว้างหินดินเข้าไป
ชายฉกรรจ์ที่ร่วมทางมาอีกจำนวนหนึ่ง ก็เก็บหินบนพื้นขึ้น ซัดขว้างเข้าทางประตูไม้ดุจห่าฝน เมื่อเป็นเช่นนี้ คนภายในห้องต่อให้มีพลังฝีมือสูงเยี่ยมกว่านี้ก็ไม่สามารถเร้นกายไว้ สะเก็ดหินที่ขว้างเข้าไป แม้ถูกกระบองทองกระแทกกระเด็นออกมา แต่กระเบื้องบนหลังคาตึกล้วนตกหล่นลงไป พลันได้ยินเสียงขู่คำรามดังกึกก้อง หลวงจีนร่างสูงใหญ่รูปหนึ่ง มือซ้ายหนีบร่างหลวงจีนอีกรูปหนึ่ง มือขวากวัดแกว่งกระบองทองก้าวยาวๆออกมา หลวงจีนรูปนี้อย่างน้อยต้องสูงใหญ่กว่าผู้คนธรรมดาหนึ่งช่วงศีรษะ กระบองทองสะท้อนประกายวูบวาบวาววับ แกร่งกร้าวเหี้ยมหาญยิ่งนัก ตวาดก้องว่า
พวกเจ้า ล้วนรำคาญในการมีชีวิตสืบไปหรือ
อุ้ยเซียวป้ออย่างคำนวณว่า หลวงจีนในซอกแขนซ้ายฝ่ายตรงข้าม ย่อมเป็นซุนตี่ฮ่องเต้ แต่หลวงจีนร่างสูงใหญ่พอออกจากห้อง ประกายตาผู้คนส่วนใหญ่ล้วนกวาดมองมายังท่านเป็นจุดเดียว เห็นฝ่ายตรงข้ามหน้าเขียวคล้ำ เคราสั้นชี้ชันปานเส้นลวด จีวรขาดวิ่นคร่ำคร่า เผยเห็นกล้ามเนื้ออันบึกบึนแข็งแกร่ง สยบข่มขู่ขวัญเหล่าลามะจนถดถอยไปหลายก้าว ลามะปางง้วนร้องว่า
ฝ่ายตรงข้ามมีเพียงคนเดียวเกรงกลัวมันใหญ่กันบุกเข้าไป
พ่วงโพเกาะกล่าวว่า
ทั้งหมดระวัง อย่าได้ทำร้ายถูกหลวงจีนในซอกแขนมัน
มันพอส่งเสียงร้อง ทุกผู้คนจึงกวาดมองมายังหลวงจีนรูปนั้น เห็นมีอายุ40เศษเรือนร่างสูงโปร่ง แฝงราศีสูงสง่า สองตาพริ้มลงเล็กน้อย กลับไม่เหลือบแลสภาพรอบกายแม้สักแวบเดียว ยามนั้น ลามะ10 กว่ารูปล้วนฮือโหมเข้าหาหลวงจีนร่างสูงใหญ่นั้น หลวงจีนร่างสูงใหญ่ก็สะบัดกวัดแกว่งกระบองทองดุจสายลม พ่วงโพ่เกาะพลันเลื่อนมือมายังหว่างเอวกระชากแส้อ่อนเส้นหนึ่ง ส่วนลามะปางง้วนใช้ค้อนเหล็กคู่หนึ่งเป็นอาวุธสะอึกเข้าหาทางซ้ายขวา พ่วงโพ่เกาะขยับข้อมือวูบ ปลายแส้ก็หวดใส่ต้นคอหลวงจีนร่างสูงใหญ่ดังฉาด หลวงจีนร่างสูงใหญ่ร้องอย่างขุ่นเคืองกระหน่ำกระบองลงใส่ลามะปางง้วน ลามะปางง้วนตวัดค้อนขึ้นปะทะ แว่วเสียงดังเปรื่อง ค้อนคู่กระเด็นจากมือ หลวงจีนร่างสูงใหญ่กลับถูกหวดใส่หัวไหล่อีกครา ทุกผู้คนล้วนดูออกว่า หลวงจีนรูปนี้มีแต่พลังแขนมหาศาล วิชาฝีมือกลับธรรมดาสามัญยิ่ง ยามนั้น ปรากฏลามะรูปหนึ่งฉกฉวยโอกาสสะอึกเข้าใกล้ รากกุมแขนซ้ายของหลวงจีนกลางคนซึ่งอยู่ในซอกแขนหลวงจีนร่างสูงใหญ่ อุ้ยเสี่ยวป้อชมดูถึงตอนนี้พลันกล่าวเบาๆ
สังยี พิทักษ์คุ้มครองหลวงจีนนั้นไว้
สั่งยีรับคำดีดกายปราดไปเบื้องหน้าประกบนิ้วจี้สกัดใส่วางเอวลามะรูปนั้น ลามะนั้นก็ถูกสกัดล้มลง อุ้ยเสี่ยวป้อก็ดึงมีดสั้นประกายดำจากในรองเท้า กุมกระชับด้วยมือขวาโถมปราดมาในวงต่อสู้ เสือกแทงมีดสั้นใส่ลามะอีกรูปหนึ่ง ซึ่งคิดฮือเข้าช่วยเหลือพวกพ้อง ลามะนั้นตวาดอย่างขุ่นเคือง ฟาดฟันดาบยาวลงหมายกระแทกมีดสั้นปลิวกระเด็น มิคาดอาวุธทั้งสองเล่มพอปะทะกัน บังเกิดเสียงดังฉับ ดาบยาวเล่มนั้นกลับหักสะบั้นเป็นสองท่อน ดุจท่อนไม้ฟันลงยังคมมีดก็ปาน อุ้ยเสี่ยวป้อลดข้อมือลงวูบ คมมีดก็กรีดใส่ทรวงอกลามะรูปนั้น โลหิตสดสดฉีดพุ่งดุจน้ำพุล้มหงายไปด้านหลัง ลามะอีกรูปหนึ่งส่งเสียงแผดด่าเป็นภาษาทิเบตคำหนึ่ง ถาโถมเข้าหาอุ้ยเสี่ยวป้ออย่างดุร้ายหมายขวัญ อุ้ยเสี่ยวป้อพุ่งมือซ้ายออกใช้วิชาคว้าจับใหญ่รวบคว้าปกเสื้อลามะรูปหนึ่งหยิบยืมสภาวะสลัดเหวี่ยงไปอีกทิศทางหนึ่ง ขณะเดียวกัน สังยีหมุนกายกลับจี้วูบใส่ใบหน้าอ้วงโพ่เกาะ อ้วงโพ่เกาะรีบเบี่ยงกายไปทางขวา สังยีจึงสกัดดัชนีมายังทรวงอกลามะปางง้วน ลามะปางง้วนแผดด่าว่า
เด็กน้อย
มิทันกล่าวกระไรก็ถูกสกัดจุดล้มลง สังยีเรือนร่างอ่อนแอนแน่งน้อยท่าร่างคล่องแคล่วปราดเปรียว ประกบนิ้วเรียวงามจี้วูบว่า เหล่าลามะและชายฉกรรจ์ที่ร่วมทางมากับปางง้วนและอ้วงโพกเกาะ ล้วนล้มระเนระนาดลง ซิมโคยใต้สื่อแห่งวัดพุทธกวงยี่ร้องโพล่งว่า
นี่ ประสกน้อย
สังยีหัวรอบพลางลอกเลียนถ้อยคารมว่า
นี่ หลวงจีนเฒ่า
จบคำพุ่งดัชนีใส่หว่างเอวมัน อ้วงโพกเกาะแตกตื่นตกใจยิ่งกวัดแกว่งแส้อ่อนคุ้มครองบริเวณซ้ายขวาหน้าหลัง กระทั่งสายน้ำยังไม่อาจสาดกระเซ็นเข้าไป สังยียังคงอาศัยมือเปล่าพุ่งวนเวียนอยู่นอกวง เจ้าอาวาสเต็งกวงกระแทกนั่งบนพื้นต้องครุ่นคิดขึ้น
จนบัดนี้ เรายังสังเกตแนววิชาฝีมือของพวงโปเกาะไม่ออก แต่ประสกน้อยนี้กลับร้ายกาจปานนี้ ไม่ทราบเป็นศิษย์สำนักใด
อ้วงโพกเกาะพลันแผ่พุ่งพลังใส่ตัวแส้ แส้อ่อนคล้ายทวนยาวเล่มหนึ่งทิ่มแทงมายังทรวงอกสังยีตวาดสำทับว่า
อยู่
พริบตาที่ปลายแส้จะสกัดถูกทรวงอกสังยี สังยีพลันสะกิดเท้าเบี่ยงวูบโน้มร่างมาเบื้องหน้าจี้สกัดดัชนีมายังท้องน้อยอ้วงโพกเกาะ อ้วงโพ่เกาะก็พลิกแปลงกระบวนท่าได้รวดเร็วฉับไว ยกมือซ้ายขึ้นกันปะทะสภาวะดัชนี จากนั้น ตัวแส้วกเป็นวงเปลี่ยนเป็นสกัดใส่กลางหลังสังยี สังยีทะยานขึ้นกลางอากาศ พลิกร่างกลับมา ยื่นมือซ้ายคว้ากุมปลายแส้อ้วงโพ่เกาะไว้ อ้วงโพ่เกาะสลัดข้อมือโดยแรง คิดเหวี่ยงร่างของนางเข้าหาผนังกำแพง สังยียามลอยอยู่กลางอากาศ ตวัดเท้าซ้ายเตะออกอย่างแผ่วพลิ้ว พอดีเตะถูกขมับอ้วงโพ่เกาะ ร่างของมันพลันล้มครืนลง สังยีทิ้งร่างลงสัมผัสพื้นช่วงชิงแส้อ่อนมา อุ้ยเสี่ยวป้อโห่ร้องชมเชยว่า
เย่ฝีมืออันประเสริฐ
พลางจ่อมีดสั้นใส่ตาซ้ายอ้วงโพ่เกาะตวาดว่า
ท่านถ่ายทอดคำสั่งไป ห้ามมิให้ผู้ใดเข้ามา
อ้วงโพ่เกาะร่างมิอาจเคลื่อนไหว รู้สึกตัวมีดแผ่พลังเย็นเยียบเสียดผิวกาย สร้างความแตกตื่นจนร้องว่า
ทั้งหมดอย่าได้เข้ามา
หลวงจีนร่างสูงใหญ่เบิ่งตาโปนโตจ้องมองสังยีชั่วขณะกล่าวว่า
เด็กร้ายกาจ
จากนั้นประคองหลวงจีนกลางคนนั้นกลับเข้าห้อง อุ้ยเสี่ยวป้อสืบเท้าไปหนึ่งก้าวคิดกล่าวกระไรกับหลวงจีนกลางคนกลับไม่ทันท่วงที สังยีกลับตบคลายจุดให้แก่เจ้าอาวาสเต็งกวง เจ้าอาวาสเต็งกวงยืดกายขึ้นประนมมือกล่าวว่า
ประสกน้อย พลังฝีมือสูงล้ำเยี่ยมยอด ขจัดเพศภัยให้กับวัดเรา อาตมากลับไม่ทันสังเกตพบ เสียมารยาทไปไม่น้อย
สังยีหัวรอบพลางกล่าวว่า
คิคิ หาไม่ได้ ท่านเกรงใจต่อกงจื้อเรายิ่ง
เจ้าอาวาสเต็งกวงเบือนหน้ามากล่าวว่า
อุ้ยกงจื้อ พวกเราจะสะสางเหตุการณ์อย่างไร
ที่แท้สังยีแม้สยบเหล่าศัตรูที่บุกรุกเข้ามาตั้งหลายสิบคน แต่นอกวัดยังรายล้อมด้วยผู้คนกว่าร้อยคน สถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย อุ้ยเสี่ยวป้อจึงกล่าว
ขอให้ชนชั้นผู้นำทั้งสาม สั่งทั้งหมดแยกย้ายจากไปเป็นไร
อ้วงโพเกาะพอฟัง ทราบว่าอุ้ยเสี่ยวป้อย่อมต้องคุกคามมันขับไล่บริวารไป มิรอให้อุ้ยเสี่ยวป้อเอ่ยปากก็ส่งเสียงว่า
พวกเจ้า ล้วนลงจากเขาไปรอคอยเรา
ได้ยินผู้คนจำนวนร้อยที่เบื้องนอกรับคำโดยพร้อมเพรียง แววเสียงฝีเท้าดังสับสน ชั่วพริบตาล้วนจากไป อุ้ยเสี่ยวป้อจึงกล่าว
ท่านเจ้าอาวาสขอเชิญมายังห้องหับด้านนั้น
เจ้าอาวาสเต็งกวงรับคำชักนำอุ้ยเสี่ยวป้อเข้าสู่ห้องหับซ้ายมือ อุ้ยเสี่ยวป้อจึงกล่าว
ท่านเจ้าอาวาส ผู้คนเหล่านี้ รุดมาสืบเสาะหาลามะน้อยจริงๆหรือ
เจ้าอาวาสเต็งกวงปากอ้าตาค้างไม่สามารถตอบคำ ท่านแม้ทราบว่าคนเหล่านี้รุดมาด้วยจิตเจตนาใดกลับไม่อาจบ่งบอกได้ อุ้ยเสี่ยวป้อกล่าวเสียงแผ่วเบา
ข้าพเจ้าทราบว่าพวกมันมุ่งมาเสาะหาหลวงจีนฮ่องเต้รูปนั้น
เจ้าอาวาสเต็งกวงสถานเฮือกกล่าวว่า
ที่แท้ประสบล่วงรู้แต่แรกแล้ว
ข้าพเจ้าเดินทางมายังวัดท่านครานี้ หาได้คิดประกอบสังฆทานใด หากแต่เพราะเพื่อพิทักษ์คุ้มครองหลวงจีนฮ่องเต้
ที่แท้เป็นเช่นนี้ อาตมาก็คลางแคลงใจแต่แรก รู้สึกประสบไม่ได้รุดมาประกอบสังฆทานจริงๆ
อุ้ยเสี่ยวป้อเอ่ยสืบต่อ
พ่วงโพ่เกาะลามะปางวนและพวก แม้ถูกรากุม แต่หากปลดปล่อยพวกมัน หลายวันให้หลังคงย้อนกลับมาก่อกวนอีก
โอมณีตัสสะ จะอย่างไรไม่อาจฆ่าคนเด็ดขาด
ข้าทิ้งย่อมไม่มีประโยชน์เยี่ยงนี้เถอะ ท่านใช้คนพันธนาการชนชั้นบริวารก่อน จากนั้นพวกเราจะสอบสวนว่าพวกมันสืบเสาะหาหลวงจีนฮ่องเต้ด้วยเจตนาใด
เจ้าอาวาสเต็งกวงขบคิดแล้วพงกศีรษะคล้อยตาม ปรบมือคราหนึ่ง เบื้องนอกปรากฏหลวงจีนรูปหนึ่งสาวเท้ามา เจ้าอาวาสเต็งกวงจึงสั่งว่า
นำประสบแซ่อ้วงโพท่านนั้นเข้ามา
อุ้ยเสี่ยวป้อสอดคำขึ้น
อ้วงโพเกาะกลอกกลิ้งเจ้าเล่ห์เกรงว่ามิอาจสอบสวนได้ความในใด ยังคงสอบถามลามะปางงัวนั้นก่อน
ถูกต้อง อาตมากลับไม่ทันฉุกคิดถึง
หลวงจีนรูปนั้นหวนกลับออกไป ชักชวนพวกพ้องหนีบร่างลามะปางง้วนเข้ามา เนื่องเพราะขุนแค้นฝ่ายตรงข้ามทำร้ายหลวงจีนภายในวัด จึงเหวี่ยงร่างลงกับพื้นอย่างหนักหน่วง อุ้ยเสี่ยวป้อยื่นมือซ้ายหยิบฉวยเก้าอี้ตัวหนึ่ง สะบัดปาดมีดสั้นในมือขวาใส่ขาเก้าอี้ มีดสั้นคมกริบยิ่ง ปาดเศษไม้หลุดมา คล้ายกับปอกเปลือกผลไม้ก็ปาด เจ้าอาวาสเต็งกวงเบิกตาจนกลมกว้าง ไม่เข้าใจจิตเจตนาฝ่ายตรงข้าม อุ้ยเสี่ยวป้อวางเก้าอี้ลงสาวเท้าถึงเบื้องหน้าลามะปางงวน ยื่นมือซ้ายลูบคลำศีรษะแล้วรั้งมีดสั้นขึ้น วาดท่วงท่าหมายปาดลง ลามะปางงวนร้องสุดเสียงว่า
ทำไม่ได้
อุ้ยเสี่ยวป้อกล่าวว่า
ฉไหนไม่ได้ ทราบว่าลามะนิกายมิจงแห่งทิเบตฝึกปรือวิชาเท้ากง
ศีรษะเหล็ก
แขนงหนึ่ง ดาบกระบี่มิอาจกล้ำกลาย ตอนที่ข้าพเจ้าอยู่ที่นครหลวง เคยใช้มีดสั้นเล่มนี้ปาดใส่ลามะรูปหนึ่ง กรีดปาดใส่ศีรษะอยู่ครึ่งค่อนวัน กลับไม่ระคายแม้สักขุมขนหนึ่ง ครานี้คิดทดสอบลามะใหญ่ท่านดู
สังยีเม้มปากหัวร่อรู้สึกสนุกสนานยิ่ง ลามะปางง้วนรีบกล่าวว่า
เราไม่เคยฝึกปรือวิชาศีรษะเหล็กมา ท่านหากกรีดปาดใส่ เราต้องตายแน่นอน
อุ้ยเสี่ยวป้อกล่าวว่า
มิแน่นักว่าต้องตาย ข้าพเจ้าเพียงปาดใส่ขม่อมท่านหลุดมาส่วนหนึ่ง จวบจนเห็นมันสมองท่านก็หยุดยั้งยุติ ฟังว่าคนผู้หนึ่งหากกล่าววาจาตามความสัตย์มันสมองจะหยุดนิ่ง หากโป้ปดหลอกลวงมันสมองจะไหลทะลักออกมาโดยไม่หยุดยั้ง <laughs> ตอนนี้ข้าพเจ้ามีวาจาถามไถ่ท่าน หากไม่ปาดมันสมองท่าน ไหนเลยทราบว่าท่านโป้ปดมดเท็จจริงหรือไม่ อย่าได้ลงมือ เราจะตอบตามความสัตย์
อุ้ยเสี่ยวป้อขบคิดแล้วกล่าว
ก็ได้ก็ได้ บัดนี้ตอบวาจามา เป็นผู้ใดใช้ท่านมายังวัดเซ็งเลี้ยงยี่ เป็นลามะเซ็งล้อทอแห่งวัดจินยงอีใช้มา
เจ้าอาวาสเต็งกวงสอดคำขึ้น
วัดเราหามีข้อบาดหมางกับวัดจินยงอี ลามะเส่งล่อทอฉไหนใช่ท่านมาก่อกวนหรือ
พวกเราหาได้มาก่อกวน เซ็งล้อทอซือเฮียใช่เรามาเสาะหาหลวงจีนอายุ40เศษรูปหนึ่ง แต่ให้โป้ปดว่าลามะน้อยรูปหนึ่งหายสาบสูญ ยึดถือเป็นข้ออ้างเข้ามาตรวจค้น ส่วนอ้วงโพสิงแสรู้จักหลวงจีนกลางคนรูปนั้น จึงชักชวนมันมาเสาะหาคน หากเราสามารถเสาะพบฝ่ายตรงข้าม นับเป็นความดีความชอบอันยิ่งใหญ่ เมื่อกลับถึงทิเบต องค์ดาไลลามะย่อมบำเหน็จรางวัลอย่างงาม
อุ้ยเสี่ยวป้อเห็นสีหน้าฝ่ายตรงข้ามสัตย์ซื่อจริงจัง หาได้เสแสร้งแกล้งดัด คาดว่าลามะปางง้วนก็หลงกลผู้อื่น ถูกหลอกใช้มาโดยไม่ทราบว่าหลวงจีนกลางคนนั้นคือซุ่นตี่ฮ่องเต้ ดังนั้นล้วงจดหมายภาษาทิเบตฉบับที่ช่วงชิงจากลามะในระหว่างทาง คลี่กลางออกกล่าวว่า
ท่านลองท่องอ่านให้ข้าพเจ้าฟังดูว่าไหนจดหมายเขียนว่าอย่างไร
ลามะปางง้วนรับคำอ่านเป็นภาษาทิเบตอย่างรวดเร็ว อุ้ยเสี่ยวป้อไม่ทราบหมายความว่าอะไร แต่ยังแซงผงกศีรษะกล่าวว่า
ท่านอ่านได้ถูกต้อง เจ้าอาวาสท่านนี้ไม่เข้าใจภาษาทิเบต ท่านก็แปลเป็นภาษาชาวฮั่นออกมา
ลามะปางง้วนกล่าวว่า
ในจดหมายบอกว่า ชนชั้นผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในวัดเซ็งเลี้ยงยี่แถบโง่ไทยสัวจริงๆ ทราบมาว่านิกาย เทพมังกรก็คิดเชื้อเชิญมันไป พวกเราควรชิงลงมือก่อน
อุ้ยเสี่ยวป้อได้ยินฝ่ายตรงข้ามเอ่ยอ้างถึงนิกายเทพมังกรด้วย คาดว่าคงไม่ได้ปั้นเรื่องขึ้นเองจึงซักถามว่า
ในจดหมายยังเขียนว่าอย่างไรอีก ในจดหมายย้ำว่าการเชื้อเชิญผู้ยิ่งใหญ่ท่านนั้นออกจากวัดเซ็งเลี้ยงยี่กลับไม่ลำบากยากเย็น แต่เกรงว่านิกายเทพมังกรพอทราบข่าวจะรุดมาช่วงชิง ดังนั้นเส่งล้อถอซือเฮีย ขอให้ตักหัวยื้อแห่งนครหลวง ส่งยอดฝีมือหนุนเนื่องมาสมทบ
อุ้ยเสี่ยวป้อผงกศีรษะรับทราบ เบือนหน้ามายังเจ้าอาวาสเต็งกวงกล่าวว่า
ท่านเจ้าอาวาส ข้าพเจ้าจะสอบสวนเจ้าอาวาสพุทธกวงยี่สิมโคยใต้ซือบ้าง ท่านหากไม่คิดรับฟังก็เชิญตามสะดวก
เจ้าอาวาสเต็งกวงผงกศีรษะ สั่งคนนำลามะปางง้วนออกไปควบคุมตัวซิมโคยใต้สื่อเข้ามา ตนเองหวนกลับห้องเจ้าอาวาส ซิมโคยใต้สื่อพอเข้าห้องมาก็แย้มยิ้มประจบกล่าวว่า
ประสกน้อยทั้งสองอายุยังเยาว์ กลับมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมปานนี้ อาตมานับว่าไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน
อุ้ยเสี่ยวป้อตัดบทว่า
ผู้ใดต้องการให้ท่านสรรเสริญเยินยอ
ถูกแล้ว วีรบุรุษแท้จริง ไม่ชมชอบรับฟังคำเยินยอ แต่ที่อาตมากล่าวล้วนเป็นวาจาจากใจจริง
กล่าวไปกล่าวมายังเป็นคำยกย่องเยินยอ อุ้ยเสี่ยวป้อกล่าวว่า
ข้าพเจ้าถามท่าน ผู้ใดใช้ท่านมาอาละวาดในวัดเซ็งเลี้ยงยี่
ประสกน้อยเมื่อถามถึงอาตมาไหนเลยกล้าปกปิดอำพราง เป็นลามะเส้งล้อทอใช้คนส่งเงิน500ตำลึงมา ขอให้เราชักนำลามะปางวนมายังวัดเซ็งเลี้ยงยี่ เสาะหา บุคคล คน หนึ่ง